สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปี ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ อารมณ์ดีนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี่บิน วี ไอ พี มาจนได้นะ ผมอั้นมา สอง วันแล้วแหมอึดอัดเหลือเกิน อันคารากูคูนี่ทีเด็ดนะฮะ อันนี้ผมเล่นบอลนอกกระแสบ้างพอดีไปเจอสถิติตัวหนึ่งมาแล้วมันดูดีนะครับ แต่ทำลงคลิปไม่ทัน ก็เลยแจกในไลน์แอด วี ไอ พี ไปเรียบร้อยนะครับผมใครสนใจนะ อยากจะได้ทีเด็ดประจำวันวันละตัว ทักมาได้ที่ไลน์แอด แอดบอมแปดสิบแปดเลยนะครับ อ่ะมาดูฟุตบอลวันนี้ดีกว่า ห้า คู่นะครับผมก็มีทุกลีกเลยนะครับผมในช่วงดึกตีหนึ่งครึ่งครับเอาส์บวกเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเวโรนาเปิดบ้านเจอโบโลญญาและตีสองตรงสามคู่ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอองเช่เปิดบ้านเจอกับเปแอสแชร์และเอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับกาดิสนะครับและคลิปนี้ก็เช่นเคย ผมยังคงมีกิจกรรมทายผลสกอร์กันอยู่นะครับผมโดยโจทย์ของเราในวันนี้คือคู่ระหว่างอาร์เซนอลและเซาท์แฮมป์ตันครับทายมาได้เลยครับหนึ่งท่านทายผลสกอร์ได้หนึ่งสกอร์นะครับผมทายถูกทักมารับรางวัลกับผมได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยฟุตบอลวันศุกร์กันเลย คู่แรกไปที่เยอรมันกันก่อนนะครับผมเอาส์บวกเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดนะฮะทางฝั่งเอาส์บวกเจ้าถิ่นครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ครับยี่สิบแปดนัดชนะแปดเสมอห้าแพ้สิบสามยิงสามสิบเจ็ดเสียห้าสิบสามนะครับประตูได้เสียตอนนี้ติดลบอยู่สิบหกลูกมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนขณะที่สตุตการ์ดทีมเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับสิบหกครับยี่สิบแปดนัดชนะห้าเสมอเก้าแพ้สิบสี่ยิงสามสิบห้าเสียห้าสิบประตูได้เสียติดลบสิบห้ามีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับก็ยังอยู่ในอันดับที่ต้องไปเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นกับทีมจากลีกาสองอยู่นะฮะผลงานห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าเอาส์บวกไม่ค่อยดีครับสตุตการ์ดดูดีกว่าเยอะเลยห้านัดหลังสุดของเอาส์บวกเนี่ยชนะนัดเดียวครับเสมอสองแพ้สองแต่สามนัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแถมเป็นการแพ้รวดสองนัดติดจากการเปิดบ้านแพ้โคโลน หนึ่งสาม แล้วก็ล่าสุดบุกไปแพ้ไลซิกมาสองประตูต่อสามส่วนทางฝั่งสตุตการ์ดทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดแพ้นัดเดียวฮะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสามนัดหลังสุดไร้พ่ายครับชนะไปสองแล้วก็เสมอกับดอร์ทมุนด์มาด้วยในนัดล่าสุดสามประตูต่อสามถือว่าเกมรุกเนี่ยดีขึ้นมากครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยในช่วง ห้าหก นัดหลังสุดทั้งคู่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่บ้านสตุตการ์ดก็เป็นทางฝั่งม้าขาวที่ทำได้ดีกว่าก่อนด้วยนะครับพวกเขาเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยสตุตการ์ดเอาชนะเอาส์บวกไปได้ถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวครับเป็นทางฝั่งเอาส์บวกที่ชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มของเอาส์บวกที่ drop ไปในช่วงหลังๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเจฟฟรีย์กูเวเลอูอันเดรฮานโทเบียสโตเบิลแล้วก็เควินเยโบอานะฮะขณะที่สองนักเตะอย่างนิคลาสดอชกับราฟาลกิเควิชเนี่ยก็ยังต้องรอเช็คฟิตขณะที่สตุตการ์ดเนี่ยขาดเพียงแค่รายเดียวครับคือนิโคลัสนาเต้นะฮะและล่าสุดมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวที่ติดโทษแบนก็คือคอนสแตนตินอสมาโรปานอสนะครับผมนอกนั้นก็ฟิตเต็มถังพร้อมลงสนามได้หมดเลยนะฮะวันนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอัสบวกครับกุนซือเอนริโกมาเซนจะมาในระบบ สี่ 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 สอง ผู้รักษาประตูเป็นโทมัสคูเบก เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นแม็กซิมิเลียนบาวเวอร์กับเฟลิกซ์อูโดไก แบ็คขวาเป็นโรเบิร์ตกัมนี่ แบ็คซ้ายเป็นลาโก้ แผงกลาง สี่ ตัวครับเป็นอาเน่ไมเยอร์ เอวิสเรกเบคาช อาเน่เอนเกล แล้วก็รูเบนวากัส ส่วนคู่กองหน้าจะใช้เป็นดีออนเดรนาเบลโยจับคู่กับเมอร์กิมเบริชานะครับ ก็คู่หน้าตัวจริงนะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดครับ วันนี้กุนซือเซบาสเตียนฮอร์เนตจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นฟาเบียนเบรดโล สามเซนห้าเป็นฮิโรกิอิโตะ วอเดแมร์แอนตัน แล้วก็แดนเอเซลซากาดู กลางสี่ตัวครับผมเป็นโจชาวาโยมัน วาตารุเอนโด อาทาคานคาราซอ แล้วก็บอนาโซซาครับ หน้าต่ำสองตัวเป็นเอนโซมิเลียตกับคริสฟูริช ส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเซรูกูรัสซี่นะฮะ ก็ใช้แผนเดียวกับท็อตแนมฮอสเปอร์เลยนะ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นครับ โค้ชเอาส์บวกก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าพวกเขาดวงไม่ค่อยดีนะฮะ เพราะว่า ห้า นัดหลังสุดเนี่ยมีถึง สี่ นัดเลยทีเดียวที่เอาส์บวกสามารถทำประตูขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อน แต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ที่มีปัญหาไม่น่าจะเกี่ยวกับโชคนะครับ น่าจะเกี่ยวกับเกมรับซะมากกว่า แต่อย่างน้อยที่สุดเอาส์บวกเนี่ยผลงานในบ้านพวกเขาโดยรวมถือว่าโอเคนะ แปด นัดหลังสุดมีแพ้นัดเดียวครับ คือนัดล่าสุดที่แพ้โคโลนหนึ่งต่อสาม ย้อนกลับไปอีก เจ็ด นัดนี่ชนะ หก เสมอ หนึ่ง เลยนะ ก็ต้องมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะขันน็อตเกมรับได้แน่นแค่ไหน เพราะว่าสตุตการ์ดช่วงหลังฟอร์มดีเหลือเกินครับ เหนียวแน่นมากๆ โดยเฉพาะเกมรุกนี่ดุดันสุดๆนะ เกมรับอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่คือเกมรุกดีมากๆ อย่างนัดล่าสุดนี่ยิงใส่ดอร์ทมุนด์ได้สามลูก ผมดูอยู่นี่แบบ อื้อหือ แม่กองหน้านี่โคตรคมเลย แต่เดี๋ยวต้องลองมาดูครับ เพราะว่าสตุตการ์ดเองเนี่ยการเล่นเกมเยือนของพวกเขาก็ไม่ดีอีกด้วยนะฮะ คือเล่นมา สิบสี่ เกมเนี่ยชนะแค่นัดเดียว คือนัดล่าสุดนี่เองครับที่ชนะโบคุมได้ สิบสาม นัดแรกในการเล่นเกมเยือนของสตุตการ์ดนี่คือเสมอ ห้า แล้วก็แพ้ แปด นะครับ ถ้าจากการประเมินโดยภาพรวมแล้วแน่นอนครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยสตุตการ์ดดูดีกว่านะฮะ เล่นได้โอเคมากๆเลย แต่ว่าเกมเยือนสตุตการ์ดผมก็ยังมองว่าพวกเขายังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ไอ้นัดที่ชนะโบคุมล่าสุดในฐานะเล่นเกมเยือนเนี่ยผมไม่อยากจะนับนะ เพราะว่าโบคุมเนี่ยมันเป็นทีมในโซนท้ายตารางด้วยกันนะครับผมเอาส์บวกเองเนี่ยจุดเด่นเลยคือเกมเหย้านะฮะ เพราะว่าเกมเยือนพวกเขาเล่นแย่เหลือเกิน ผมก็ยังเชื่อว่าเอาส์บวกเนี่ยดูแล้วเนี่ยยังพอจะมีโอกาสอยู่นะ ที่จะเก็บสามแต้มได้ในวันนี้ คือโอกาสมากกว่าสตุตการ์ดนั่นแหละ แต่อาจจะมากกว่าไม่มากเท่าไหร่ครับ แล้วพอผมมีความคิดนี้ปุ๊บเนี่ยอัตราต่อรองเปิดมาสตุตการ์ดทีมเยือนบุกมาต่อปอปอครับ ก็เลยดูแล้วเนี่ยแหมมันจะห้าวหาญถึงขนาดมาชนะเอาส์บวกได้ถึงบ้านเลยเหรอ ผมไม่เชื่อนะอ่ะผมมองว่าเอาส์บวกนัดนี้ไม่แพ้แล้วกันครับ โอกาสชนะพอมีด้วยซ้ำไปนะครับ คู่นี้ผมขอเลือกลงทุนเจ้าบ้านเอาส์บวกในราคารองปอปอนะครับ คู่ถัดมาไปที่อิตาลีนะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเวโรนาเปิดบ้านเจอกับโบโลญญานะครับเวโรนานี่ต้องดิ้นรนหนีตายอยู่นะตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบแปดครับสามสิบนัดชนะห้าเสมอแปดแพ้สิบเจ็ดยิงยี่สิบสี่เสียสี่สิบสามประตูได้เสียติดลบอยู่สิบเก้าลูกครับมียี่สิบสามคะแนนมีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอย่างสเปเซียทีมอันดับสิบเจ็ดอยู่สามคะแนนนะครับยังถือว่าโอเคนะอยู่ในจุดที่ลุ้นได้อยู่ขณะที่ทีมเยือนโบโลญญาตอนนี้รั้งอยู่ที่แปดครับสามสิบนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้สิบยิงสามสิบเก้าเสียสามสิบเจ็ดประตูได้เสียบวกสองมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนซึ่งถ้าจะลุ้นไปฟุตบอลยุโรปก็ตามหลังอตาลันตาทีมอันดับหกอยู่ห้าคะแนนนะครับขณะที่เหลือแมตช์การแข่งขันอีกแปดนัดจะว่าไปแล้วตามหลักก็ถือว่ามีลุ้นนะแต่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าก็ยังมียูเว่ขวางทางอยู่ที่อันดับเจ็ดแต่ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าโบโลญญามาดีนะครับผมโดยเฉพาะตั้งแต่ข้ามเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยเออผลงานดีนะอาจจะมีเป๋ๆช่วงต้นปีแพ้ติดกันสองแมตช์หลังจากนั้นเนี่ยก็ชนะค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งไปกว่านั้นห้านัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะฮะอาจจะเสมอเยอะไปหน่อยเสมอไปสักสามชนะสองนะครับแต่ถ้าเกิดมองโดยภาพรวมถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเลยนะฟอร์มเหนียวขึ้นมาเสียดายช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มไม่ค่อยดีไม่งั้นเนี่ยมีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปละส่วนทางฝั่งเวโรนาครับผมก็อย่างที่ทราบไปว่าต้องดิ้นรนสุดชีวิตนะครับซึ่งก็โอเคนะสามนัดหลังสุดถึงแม้ว่าจะชนะแค่นัดเดียวแต่อย่างน้อยสองนัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับจากการชนะซาสซัวโล สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดบุกไปเสมอนาโปลีได้เฉยเลยฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เจอกันฤดูกาลนี้มาสองเกมแล้วนะครับผมโดยเกมลีกเนี่ยเลกแรกที่บ้านโบโลญญาจบลงด้วยการเสมอกันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกหนึ่งนัดนะฮะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเป็นกระชับมิตรนะโบโลญญาบุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ อันนี้ผมว่าไม่น่ามีผลอะไรมันเป็นฟุตบอลกระชับมิตรโค้ชก็หมุนเวียนตัวผู้เล่นเยอะอยู่แล้วนะอันนี้ก็มาบอกกล่าวให้ฟังเฉยๆแล้วกันโดยสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นเวโรนาจะไม่มีดาโกลาโซวิชแล้วก็โทมัสเฮนรี่ที่เจ็บแบบชัวร์ๆนะฮะส่วนในรายของอัดดินฮารุสติชแล้วก็อิบราฮิมซูเลมานายังต้องรอเช็คฟิตนะครับทั้งสี่ตัวนี้เป็นตัวหลักหมดเลยนะส่วนทีมเยือนโบโลญญาครับอังเดรคัมเบียโซมาโกอันนาโตวิชแล้วก็โรเบโตโซเรโนนะฮะก็เป็นสามตัวหลักที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับโดยเฉพาะการขาดมาโกอันนาโตวิชผมว่าค่อนข้างจะกระทบอยู่นะอันนี้กองหน้าเบอร์เก้าตัวหลักของพวกเขาเลยเดี๋ยวมาดูฮะว่าวันนี้จะจัดทีมยังไง สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่นเวโรนาของกุนซือมาโกซัฟฟาโรนีจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นลอเรนโซมอนติโปสามเซนห้าเป็นพาเวลดาวิโดวิชอิซักเฮียนแล้วก็เฟเดริโกเซเชรินีกลางสี่ตัวครับดาวิเดฟาราโอนีอาเดรียนตาเมเซ่อันเดรสดูดาฟาบิโอเดปาลีหน้าต่ำสองตัวเป็นคิริลเอนกอนเก้กับเควินลาซันยาส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นมิลานดูริชส่วนทีมเยือนโบโลญญาครับของกุนซือเตียโกมอต้าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นลูคัส สโครรับสกี้ เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นจอห์นลูคีมีกับอาดามาซูมาโอโร แบ็กซ้ายเป็นจอร์จิออส คีเรกาปูลอส แบ็กขวาเป็นสเตฟานปอชนะครับ กลางรับเป็นเจอร์ดี้ สคูเตน แผงกลางรุกสี่ตัวยืนเรียงกันเลย นิโคลัส โดมิงเกส มิเชล อาบิเชอร์ ลุยส์ เฟอร์กูสัน แล้วก็มูซาบอโร ส่วนหน้าเป้าวันนี้จะปรับมาใช้เป็นนิโคล่า แซนโซเน่ ซึ่งเจ้าตัวนี่สองนัดหลังสุดที่ลงสนามให้กับทีมเนี่ยยิงไปนัดละลูกเลยนะ ยิงใส่มิลานด้วยในช่วงสงกรานต์ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวโรนาเนี่ยต้องการแต้มอย่างมากเพื่อที่จะดิ้นรนหนีการตกชั้นนะฮะ คือช่วงหลังๆเนี่ยประมาณ หก นัดหลังสุดพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเสมอ สาม แพ้ สอง โดยรวมอาจจะเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะ เวลาเจอใครก็ตามแต่เป็นทีมที่แบบเรียกได้ว่าขัดแข้งขัดขานักลงทุนมาหลายครั้งแล้วนะ โดยเฉพาะไอ้นัดล่าสุดที่เจอนาโปลีผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยหงายหลังเพราะเขามาแล้ว อีกทั้งจุดเด่นของเวโรนาคือเกมในบ้านนะครับ เจ็ด เกมหลังสุดในลีกเนี่ยพวกเขาชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะ ถือว่าน่ากลัวเอาเรื่องเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าโบโลญญาเนี่ยถ้าจะเป็นทีมที่ไปลุยระดับยุโรปอีกครั้งเนี่ยถ้าดีพอวันนี้ต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้เท่านั้นนะฮะ ช่วงหลังอย่างที่บอกนะว่าฟอร์มดีนะครับผมแพ้ยากแต่หนักไปทางเสมอซะเยอะนะครับผม ซึ่งคู่นี้ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าเวโรนาเนี่ยมีแรงจูงใจในการเล่นที่มากกว่านะครับผมดูแล้วพวกเขาน่าจะทุ่มเทมากกว่าโบโลญญานะได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ต้องอ่าสู้เพื่อความอยู่รอดด้วยกุนซืออย่างซัฟฟาโรนี่เนี่ยผมก็ยังมองว่าเก่ากว่าติโก้มอตต้านะครับคือติโก้มอตต้าเองจริงเป็นนักบอลเก่าของบาร์ซ่านะซึ่งก็เลิกเล่นแล้วก็มาเป็นโค้ชได้ไม่นานนี่เองนะเออผมยังเชื่อว่ากุนซือซัฟฟาโรนี่ดูดีกว่านะครับผมมีเขาเรียกว่าลูกเหนียวแล้วก็ลูกเขี้ยวมากกว่า วันนี้เล่นในบ้านด้วยอันนี้ประเด็นหลักเลยนะแล้วเกมในบ้านเวโรนาดูดีครับราคาเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะคือมันก็เป็นบอลสามหน้าแต่ผมก็ยังมองว่าเวโรนายังมีโอกาสที่ดีกว่าถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งเก็บชัยชนะได้นะครับแต่โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงนะและเชื่อว่าถ้าเสมอก็จะเสมอแบบมีสกอร์ด้วยนะครับคู่นี้ผมเลือกลงทุนเจ้าถิ่นเวโรนาราคาเสมอนะครับสตอริคาดก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือว่าสองประตูต่อสองนะครับคราวนี้คู่ที่สามครับผมซึ่งเป็นคู่ที่จัดกิจกรรมของคลิปนี้ด้วยครับไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันดีกว่าเวลาตีสองตรงอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมทีมอันดับหนึ่งเจอทีมบ๊วยเลยแหมคิดราคาอัตราต่อรองไม่ถูกจริงๆนะครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลตอนนี้สามสิบเอ็ดนัดชนะยี่สิบสามเสมอห้าแพ้สามยิงเจ็ดสิบสี่เสียสามสิบเอ็ดครับประตูได้เสียบวกอยู่สี่สิบสามลูกมีเจ็ดสิบสี่คะแนนแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยตามตูดมาติดๆนะห่างเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยถือว่าอันตรายนะครับขณะที่เซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่บ๊วยนะฮะสามสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอห้าแพ้ยี่สิบยิงยี่สิบสี่เสียห้าสิบสามครับประตูได้เสียติดลบยี่สิบเก้าลูกมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่า คืออ่าไอ้พวกทีมอันดับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่คะแนนมันไม่ห่างกันนะพร้อมที่จะสลับกันขึ้นลงได้ตลอดเวลาแต่ว่าผลงานช่วงหลังๆของเซาท์แฮมป์ตันนี่โคตรแย่นะครับสามนัดหลังสุดแพ้รวดนะฮะแล้วก็พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้วถึงหกเกมติดต่อกันครับจากการเสมอสองแล้วก็แพ้สี่ล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับพาเลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนเจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับผมห้านัดหลังสุดมีแพ้นัดเดียวนะคือแพ้การโดนจุดโทษให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปนะครับในศึกฟุตบอลยุโรปนะฮะในรายการยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายหลังจากนั้นมาสี่นัดครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแต่ว่าไอ้สองนัดหลังสุดเนี่ยมันคือการสะดุดเสมอหมดเลยนะเสมอลิเวอร์พูล สองสอง แล้วก็เสมอเวสต์แฮม สองต่อสอง นะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดนี้ถือว่าเสียหายมากๆแล้วนัดนี้อาจจะมีเสียวเล็กๆนะครับเพราะว่าการเจอกันของทั้งคู่เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่เซนต์แมรี่จบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีกด้วยนะอาร์เซนอลกินเซาท์แฮมป์ตันไม่ลงนะฮะโดยสภาพความพร้อมของทั้งคู่วันนี้ครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลไม่มีโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่วิลเลียมซาลิบาทากิโร่โทมิยาสึสามตัวเดิมครับที่ยังคงเจ็บอยู่ส่วนในรายของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะขณะที่ทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับตัวเจ็บก็ยังเพียบเหมือนเดิมซึ่งส่วนมากเป็นตัวเจ็บเดิมทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอาดัมฮูลาริออสแอนสลีย์แมเลนนายมิสลาฟออซิชนะฮะแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลีซูส่วนวาเลนติโนลิราเมนโตนะฮะที่เจ็บมาอย่างยาวนานตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นอารอนรัมสเดลเซนฮาเป็นร็อบโฮลดิ้งกับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวาเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายเป็นคิรันเทียนี่กลางสามตัวครับเป็นมาตินโอเดกาโทมัสปาเตกรานิตชาก้าตัวรุกสามตัวเป็นบูกาโยซาก้ากาเบลเคซุสแล้วก็กาเบรียลมาเตเนลี่โอ้โหนี่โคตรชุดใหญ่เลยนะถ้าจัดอย่างนี้ลงจริงๆเนี่ยส่วนทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับรูเบนเซเลสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นกาวินบาซูนูเซนฮาเป็นแยนเบนาเรกกับอาเมลเบล่าคอชชับแบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็คซ้ายเป็นโรเมนปาราวนะฮะกลางรับเป็นเจมส์บอดพราวกับโรเมโอลาเวียกลางรุกสามตัวเป็นทีโอวาลคอตคาร์ลอสอาคาราสโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่และหน้าเป้าจะเป็นคามาดินซูเลมานาก็ต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้ถ้านับสถานการณ์ปัจจุบันเลยค่อนข้างจะห่างชั้นกันมากๆครับอย่างที่บอกไปว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยหกนัดหลังสุดเสมอสองแพ้สี่ยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ที่น่ากลัวคือเกมรับของพวกเขามันแย่มากๆนะครับเท่านั้นไม่พอเกมรุกก็แย่ตามไปด้วยนะคือถ้าเกิดไม่ได้เจอทีมที่แบบว่าหลังหลวมๆเหมือนกันเนี่ยพวกเขาแทบจะทำประตูคู่แข่งไม่ได้ครับเอาง่ายๆเลยหกนัดหลังสุดที่พวกเขาไม่ชนะใครเนี่ยยิงประตูได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับคือนัดที่เสมอสเปอร์ สามสาม แล้วก็นัดที่แพ้แมนซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่แต่เสียประตูในกระจุยกระจายเลยนะซึ่งกุนซือเซเลสเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบรู้ตัวนะครับว่าถ้านัดนี้เกิดไม่ชนะอีกกลายเป็นเจ็ดนัดติดเนี่ยโอกาสที่จะตะกุยขึ้นมาให้พ้นจากโซนตกชั้นเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วนะคือเกมเยือนพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่อะไรถามว่าแย่ไหม ต้องบอกว่ามันก็แย่แหละครับแต่ว่ามันก็ยังดูดีกว่าเกมในบ้านนะเพราะว่าเกมในบ้านของพวกเขานี่คือบ๊วยของลีกเลยแต่เกมเยือนเนี่ยคือเป็นอันดับที่สิบห้านะครับก็คือสิบห้านัดยิงเก้าเสียยี่สิบสามและมีสิบสามคะแนนจุดอ่อนเลยคือเกมรุกครับเกมเยือนส่วนใหญ่ยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้อาร์เซนอลสองนัดหลังเนี่ยอาจจะพลาดนะฮะไปเสมอสองนัดติดแต่คือมันคือการเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมแข็งนะครับและนัดล่าสุดเจอกับเวสต์แฮมบอกเลยว่าเวสต์แฮมนาทีนี้นี่เอาเรื่องนะไม่ธรรมดานะผมมองว่าการที่พวกเขาไปพลาดท่าสองนัดหลังสุดเนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนเพียงพอนะครับให้กับทางลูกทีมของอาร์เตต้าเนี่ยมาเน้นนัดนี้แบบเป็นพิเศษเลยทีเดียวและเชื่อได้ว่าพวกเขาคงไม่ได้เน้นแค่เอาผลสกอร์เท่านั้นนะครับเพราะว่านาทีนี้ไม่มีฟุตบอลยุโรปให้ได้ห่วงแล้วแล้วก็เกิดถ้าเกิดบังเอิญแต้มดันไปเท่ากับแมนซิตี้ต้องวัดกันที่ประตูได้เสียเนี่ยวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการที่ยิงเยอะยิงน้อยมีผลแน่นอนและแมนซิตี้ยิงเยอะด้วยอาร์เซนอลต้องเอานะครับคู่นี้แรงต้านมารุนแรงเหลือเกินฮะสองเสาไฟฟ้าทุ่นๆเลยอาร์เซนอลต่อสองลูกนะครับแต่ผมว่ายิงถึงว่ะขอให้ลูกแรกมาเร็วๆแล้วกันจะได้ไม่เหนื่อยนะครับแต่สองลูกผมว่ายิงได้อะโอกาสที่จะแบบชนะลูกเดียวมันยากมากๆผมว่าจบ สองศูนย์ นะสูงเลยแล้วก็ยกกันไปแต่ถ้าเกิดลุ้นลูกสามผมว่ามันก็พอลุ้นได้อยู่นะอ่ะคู่นี้สกอร์ที่คาดน่าจะอยู่ที่อาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ แล้วกันนะครับอยู่ต่ออาร์เซนอลราคาสองลูกครับของแพงแต่ของดีฮะ คู่ถัดมาเตะตีสองตรงเหมือนกันครับไปที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะฮะอองเช่เปิดบ้านเจอกับเปแอสเชนะครับก็เป็นสองทีมต่างขั้วคล้ายๆกับอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสักครู่นี้เลยอองเช่เป็นทีมบ๊วยนะครับส่วนเปแอสเชเนี่ยเป็นจ่าฝูงโดยทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นครับอองเช่ตอนนี้สามสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ยี่สิบสามนะฮะยิงยี่สิบสี่เสียหกสิบหกประตูได้เสียติดลบสี่สิบสองลูกครับมีเป็นแค่สิบสี่คะแนนเท่านั้นแล้วก็คะแนนเนี่ยห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยถึงสิบหกแต้มนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะหมดอนาคตละผมมองอย่างนั้นนะส่วนทางฝั่งเปแอสเชครับตอนนี้ก็มีอนาคตสดใสมากๆครับนำทีมอันดับสองอย่างมาร์เซย์ถึงแปดคะแนนสามสิบเอ็ดนัดนะฮะชนะยี่สิบสามเสมอสามแพ้ห้ายิงเจ็ดสิบสามเสียสามสิบประตูได้เสียบวกสี่สิบสามนะครับผมมีเจ็ดสิบสองคะแนนโดยผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยอาจจะมีสะดุดแพ้ไปสองนัดนะครับแล้วก็ชนะสามแต่ว่ายังดีหน่อยนะคือสองนัดหลังเนี่ยเหมือนฟอร์มเริ่มมาครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เจอกับลองซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งแต่ทางฝั่งอองเช่ห้านัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้อีกสามล่าสุดก็บุกไปเยือนแกลกมองฟุตเนี่ยแพ้มาหนึ่งประตูต่อสองนะฮะแต่เกมในบ้านต้องบอกกันนะว่าอองเช่ไม่ธรรมดานะค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะโดยรวมล่าสุดนี่เปิดบ้านเอาชนะลิวไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะถ้าพูดถึงเกมเหย้าอย่างเดียวทั้งคู่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็เป็นทางฝั่งเปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์จุ่มจิ๋มนะฮะสองประตูต่อศูนย์และถ้าพูดถึงสถิติ head to head ครับต้องบอกว่าเปแอสเชกินขาดแบบมหาศาลมากๆสิบห้าครั้งหลังสุดที่เจอกันครับชนะรวดสิบห้าเกมติดนะฮะไม่มีสะดุดเสมอแม้แต่นัดเดียวส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่น อ่าโอ้ขอไปที่ทีมเยือนเปแชร์กันดีกว่านะฮะทีมเจ้าถิ่นนี่ผมแทบไม่รู้จักเลยแต่เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังแล้วกันทีมเยือนเปแชร์วันนี้ยังคงไม่มีเนย์มาร์ที่เจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอย่างคิมเพมเบ้อีกด้วยนอร์ดี้มูกิเอเล่แล้วก็เรนาโตซานเชสก็ยังคงเจ็บด้วยเช่นกันครับแต่ในรายของทีโมธีเพมเบเล่เนี่ยเดี๋ยวรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนทีมเจ้าบ้านอองเช่ครับโอ้โหผมขอตั้งสตินิดนึงเลยนะตัวเจ็บนะครับผมเป็นอูริกอาเนเม่เอลล่าลออิสดิโอนี่นะฮะแพทริกคาเปเล่แล้วก็ทางด้านของนาบิลเบนทาเลบกับอีเยสเชติเนี่ยติดโทษแบนนะครับลงสนามไม่ได้ส่วนอีกหกนักเตะยังต้องรอเช็คฟิตครับไม่ว่าจะเป็นมิฮาบลาซิชฮาลิดซาบาโนวิชเคทริตฮุนตอนจีฟาอูซี่กูลัมแยนวาเลรี่แล้วก็อามิเน่ซาลาม่านะครับใครรู้จักช่วยบอกผมด้วยผมไม่รู้จักจริงๆนะอ่ะไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงดีกว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับของทั้งสองทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่นอองเช่ของกุนซืออเล็กซานเดรดูเยกจะมาในระบบ ห้า สาม สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นพอลเบอร์นาโดนีสามเซนฮาเป็นแยนบาเลรี่เคริตฮุนดอนจีแล้วก็ฟาอุซี่กูแลมแบ็คขวาเป็นฮาริดซาบาโนวิชแบ็คซ้ายเป็นจัสตินโนเอลคาลุมบ้าแผงกลางสามตัวใช้เป็นวานิสไตบี้เอเดรียนฮูนูแล้วก็บาติสตาเมนดี้คู่หน้าเป็นฮิมัตอับเดลลี่จับคู่กับอิบราฮิมาเนียนเน่นะฮะส่วนทางฝั่งเปแชร์ครับคริสโตฟกาดิเย่จะมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเป็นจิอาลุจิดอนนารูมาสามเซนห้าเป็นดานิโลเปเรรามาควินยอสแล้วก็เซอร์คิโอรามอสครับกลางห้าตัววิงแบ็คขวาเป็นอัครัมฮาคีมีซ้ายเป็นนูโนเมนเดสสามตัวกลางเป็นวิตินยามาโกวารติแล้วก็ฟาเบนลุยส์ส่วนคู่หน้าจะใช้เป็นลิโอเนลเมสซี่กับคิริยันเอ็มบัปเป้ซึ่งณตรงนี้ถ้าเกิดผมอ่านชื่อของนักเตะอองเช่ผิดขอกราบอภัยจริงๆนะฮะผมเพราะว่าอ่านยากเหลือเกินชื่อฝรั่งเศสนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นอองเช่เองเนี่ยต้องดูว่าจะหมดกำลังจิตกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าผลงานของพวกเขาโดยรวมบวกกับคะแนนที่มันห่างจากโซนปลอดภัยไกลถึงสิบหกแต้มเนี่ยก็ดูแล้วค่อนข้างจะยากนะครับผมคือพวกเขาเนี่ยมักจะทำแต้มหล่นหลายครั้งมากๆครับแต่อย่างน้อยที่สุดสองเกมหลังสุดในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครนะคือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแต่วันนี้ครับการที่ต้องเปิดบ้านเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้ฟอร์มโคตรดีเลยสองนัดหลังสุดนี่คือดูดีมากๆนะไม่ได้แค่ชนะแบบไม่สวยนะคือมันเล่นดีจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันยากเกินตัวไปแบบมากถึงมากที่สุดเลยล่ะแล้วผมก็เชื่อว่าเปแอสเชเองก็คงอยากจะเอาชนะเพื่อเช็คบิลคว้าแชมป์ลีกให้ได้แบบโดยเร็วที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะจะได้สบายๆหน่อยในช่วงท้ายฤดูกาลนะจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะชูถ้วยกุนซือกาติเย่กล่าวมาอย่างนี้นะฮะเอออันนี้จับจากบทสัมภาษณ์มาคร่าวๆเขาไม่ได้พูดตรงๆนะแต่เขาพูดแบบอ้อมๆมาว่าประมาณว่าแบบพวกเราพร้อมจะชูถ้วยแล้วอะไรอย่างนี้นะครับการเจอกันของทั้งคู่นะฮะ head to head ก็ต้องบอกว่ามันอย่างที่บอกไปเนี่ยข้างต้นแหละสิบห้าเกมหลังสุดเปแชร์เอาชนะได้หมดเลยซึ่งผมมองว่านัดนี้ก็คงเป็นเหมือนเดิมนะฮะเปแชร์บุกเอาชนะได้ชัวร์ การขาดเนย์มาร์ไปผมมองว่าไม่ค่อยมีผลอะไรอ่ะผมไม่ค่อยชอบเอาจริงๆผมว่าการขาดเอ็มบัปเป้เนี่ยน่ากลัวสักกว่ามันไม่มีตัวลุยนะฮะมีเมสซี่เป็นตัวจ่ายตัวจบอันนี้โอเคเลยอัตราต่อรองคู่นี้บุกมาต่อแพงหน่อยลูกครึ่งควบสองแต่ผมว่าสองลูกเป๊ะแชร์ทำได้นะถ้าเกิดเล่นได้แบบตัดที่เจอลองล่าสุดนะยังไงก็ยิงเกินแน่นอนนะครับคู่นี้ลงทุนไปที่ทีมเยือนเป๊ะแชร์ครับราคาต่อลูกครึ่งควบสองสกอร์ที่คาดนะฮะผมตีไว้ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สี่ศูนย์ ครับเชื่อว่าอองเช่ทำประตูไม่ได้ด้วยครับ คราวนี้คู่สุดท้ายครับไปที่สเปนกันดีกว่าเตะตีสองตรงเหมือนกันครับเอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับกาดิสครับเจ้าถิ่นเอสปันยอนตอนนี้ร่วงลงมาอยู่โซนตกชั้นเรียบร้อยนะฮะผมผลงานช่วงหลังแย่เหลือเกิน ยี่สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบสี่ ยิง สามสิบห้า เสีย สี่สิบเก้า ประตูได้เสียติดลบ สิบสี่ มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับขณะที่กาดิสตอนนี้ก็ตะกุยขึ้นมาจนพ้นโซนตกชั้นแล้วนะแต่ยังไม่แน่ไม่ชัวร์นะครับแต้มยังไม่ขาดเท่าไหร่นะตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ที่ สิบหก ครับ ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ สิบสอง ยิง ยี่สิบสาม เสีย สี่สิบสอง ลูกครับประตูได้เสียติดลบ สิบเก้า มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับโอ้โหดูเอสปันยอนนี่แดงเถือกเลยนะเอาเป็นว่า หก นัดหลังสุดเลยดีกว่าพวกเขาแพ้รวดทุกนัดผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับล่าสุดบุกไปแพ้เบติสมาหนึ่งต่อสามนะฮะโอ้โหย่ำแย่เหลือเกินส่วนทางฝั่งของกาดิสครับห้านัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองล่าสุดเปิดบ้านแพ้มาดริดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่บ้านของกาดิสก็จบลงด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองวันนี้สภาพความพร้อมของทั้งคู่ครับทางฝั่งเอสปันยอนเนี่ยเช็คความฟิตไปแค่รายเดียวคือไบรอันโอลิวันนะครับผมนอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่ทางฝั่งกาดิสตัวเจ็บยังคงเยอะอยู่เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นโชเซบาซาดัว กอนซาโลเอสคาลันเต้จอห์นอันเดการิโดฮวนคาร่าแล้วก็ไบรอันโอคัมโปนะครับส่วนฮอเก้เมเร่ต้องรอเช็คฟิตส่วนใหญ่นี่ตัวหลักประมาณ สองสาม ตัวเลยนะที่พูดมาเนี่ยวันนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นเอสปันยอนก่อนเลยกุนซือหลุยส์กาเซียเฟอร์นันเดสจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นเฟอร์นันโดปาเชโกเซนฮาเป็นเซซ่ามอนเตสกับเลอันโดรคาเบรล่าแบ็คขวาเป็นออสการ์กิลแบ็คซ้ายเป็นอาเดรียเปโตรซากลางสามตัวเป็นนิโคลัสเมลาเมตวินิซิอุสซูซ่าแล้วก็เซอร์กี้ดาแดนะครับส่วนสามเกมรุกนำโดยโจเซลูนะฮะจับคู่เล่นร่วมกับมาตินเบรดเวตแล้วก็ฮาวิปูอาโตส่วนทีมเยือนครับกาดิสของกุนซือเซอร์คิโอจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดกิลเซนฮาเป็นฟาลี่จับคู่กับลุยส์เฮอร์นันเดสแบ็คขวาเป็นอิซาคาเซเลนแบ็คซ้ายเป็นอัลฟอนโซเอสปิโนกลางสี่ตัวครับทีโอบอนกอนดารูเบนอาคาราสเฟเดซานอาเมเตริโอแล้วก็รูเบนโซบริโน คู่หน้าเป็นคริสรามอสกับเซอร์กี้กวาเดโอล่านะครับก็อย่างที่รู้กันนะว่าช่วงหลังฟอร์มของเอสปันยอนบัดซบสุดๆนะฮะแพ้รวดทุกนัดไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือว่าทีมเล็กพวกเขาแพ้หมดเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเกมรับหลวมสุดๆคือพวกเขายิงประตูใส่คู่แข่งได้ทุกนัดนะครับแต่ว่าโดนยิงคืนมากกว่าเท่านั้นเองคือแพ้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง เนี่ยอยู่แค่สองสกอร์นี่เลยในช่วงหกนัดหลังสุดซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยเอสปันยอนเป็นทีมแรกครับที่แพ้ต่อเนื่องมากที่สุดก็คือหกเกมเนี่ยแหละฮะกาดิสเองจากที่เคยเป็นทีมที่ต้องหนีตกชั้นแบบสุดๆนะฮะอยู่ใน red zone มาโดยตลอดช่วงหลังนี่ถือว่าทำได้ดีขึ้นมากโดยเฉพาะเกมเยือนสามนัดหลังสุดพวกเขายังไร้พ่ายนะครับเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งล่าสุดนี่บุกไปชนะเบติสเลยนะสองประตูต่อศูนย์ถือว่าไม่ธรรมดาครับคุณซือเซกิโอเองก็ทำทีมกาดิสมาอย่างยาวนานนะคงรู้จักนักเตะเป็นอย่างดีแต่วันนี้เนี่ยตัวเจ็บอาจจะเยอะซะหน่อยก็ต้องมาดูนะฮะว่าจะยันเอสปันยอนอยู่หรือเปล่านะครับคือเอสปันยอนเองฟอร์มแย่ก็จริงแต่พวกเขาเล่นในบ้านนะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นศักยภาพตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็เกรดของนักเตะเอสปันยอนยังคงดูดีกว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะต้องตื่นสักหน่อยนะหลังจากแพ้มาหกเกมติดมันเยอะเกินไปครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วเจอกับทีมที่อยู่ครึ่งล่างของตารางอย่างกาดิสด้วยต้องชนะเท่านั้นครับถ้ายังอยากอยู่รอดนะไม่งั้นเนี่ยเก็บกระเป๋าไปอยู่เซกุนดาดิวิชั่นได้เลยคู่นี้อัตราต่อรองครับเปิดมาเหมือนบ่อนรู้นะฮะว่าเอสปันยอนเอาจริงแน่ๆนะเจ้าถิ่นต่อครึ่งลูกนะครับผมมองว่าราคานี้เนี่ยน่าเชียร์เจ้าถิ่นนะเชื่อว่าน่าจะเก็บชัยชนะได้หลังจากที่ฟอร์มมันแย่มาหกนัดติดต่อกันละคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วครับผมน่าจะถีบตัวเองขึ้นมาได้นะวันนี้เชื่อว่าเอสปันยอนจะชนะกาดิสได้นะครับให้อยู่ต่อเอสปันยอนเจ้าบ้านราคาครึ่งลูกครับสกอร์ที่คาดคือเฉือนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทั้งหมดห้าคู่นี้นะฮะในรอบวันศุกร์เดี๋ยวมาทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมีอะไรกันบ้างนะฟังดีๆครับคู่แรกอยู่รองเอาส์บวกราคาปอปอคู่สองอยู่เวโรนาเจ้าบ้านราคาเสมอคู่ที่สามต่อนอนเจ้าบ้านครับราคาสองลูกของดีคือของแพงนะสำหรับผมคู่สี่ครับอยู่ต่อเปแอชแชร์ราคาลูกครึ่งควบสองและคู่สุดท้ายอยู่ต่อเอสปันยอนราคาครึ่งลูกนะครับยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับค่ำคืนนี้และอย่าลืมนะครับกับกิจกรรมทายผลสกอร์ของวันนี้นะฮะคือคู่อาร์เซนอลและเซาท์แฮมป์ตันครับทายมาได้เลยนะฮะหนึ่งท่านมีสิทธิ์ทายสกอร์ได้หนึ่งสกอร์นะครับทายถูกเมื่อไหร่รับรางวัลได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทีวันเสาร์อาทิตย์นี้บอลเพียบฮะรับรองบันเทิง